สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันที่ EP 38 นะคะ EP ที่ 38 แล้วนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแคปหน้าจอรูปพระนะคะ ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ทาง LINE @304bibew นะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้ค่ะ 0834374753 นะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน QR code ตามนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ มา วันนี้นะคะ เจอแบบ เอาราคาพิเศษมาเหมือนกันนะ พิเศษพิเศษนะคะ วันนี้เหมือนกันเลย 500 บาทนะคะ 500 บาททุกองค์ แล้วมีสวยๆช่วงท้ายคลิปนะคะ มีสวยๆช่วงท้ายคลิปนะคะ เริ่มจากเอาเริ่มจาก 500 บาทก่อนเนาะเนี่ย หมดเนี่ย 500 บาทนะคะ องค์ละ 500 บาท รวมส่งนะคะ องค์ละ 500 บาท รวมส่งทุกรายการนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ แต่ว่าเป็นเนื้อผงนะ นี่ค่ะ อันนี้น้องส่องให้แบบเห็นเลยนะ เนื้อสวยๆนะคะ เป็นเลี่ยมค่ะ เป็นเลี่ยมเก่า เป็นเลี่ยมแบบเขาเลี่ยมไว้เก็บนะคะ ลงรักค่ะ นี่เห็นไหม รักสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ มันๆเลยนะคะ ในกรอบ นี่ค่ะ ตามนี้เลยนะ หลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ เลี่ยมนะคะ 500 บาทรวมส่งค่ะ 500 บาทรวมส่งนะ งดต่อรองทุกกรณีแล้วนะคะ นะ นี่ค่ะ 500 บาทรวมส่งนะ เป็นเลี่ยมอย่างนี้เลยค่ะนะ ต่อมา อันนี้อะไรไม่ทราบนะคะ เป็นพระสังกัจจายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้นะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ นะ เห็นไหมคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ นะ เก่าๆเลยนะคะ พระสังกัจจายนะ เป็นพระสังกัจจาย 500 บาทรวมส่งค่ะ งดต่อรองทุกกรณีเนาะ ต่อมา พระสมเด็จ พระสมเด็จน้องได้มา อันนี้น่าจะเป็นสมเด็จนะคะ ได้มา 4 องค์ นี่ค่ะ อันเนี้ยพร้อมกรอบเลยนะ มาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบเลยนะคะ นี่นะคะ 4 องค์นะ เริ่มจากเลี่ยมก่อนนะ เริ่มจากเลี่ยมก่อน เริ่มจากเลี่ยมก่อน นี่ค่ะ นะ กรอบเป็นแบบนี้นะคะ กรอบแบบนี้เนาะ ให้ส่องกรอบก่อนนะ เนี่ยกรอบเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ กรอบเป็นแบบนี้นะคะ มาแบบนี้ไปแบบนี้เลยนะคะ กรอบ นี่ค่ะนะ เลี่ยมกรอบเป็นพระองค์นี้นะคะ สมเด็จนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อเป็นแบบนี้นะ เก่าๆนะคะ เก่าๆ อันเนี้ยเลี่ยมอยู่ในกรอบมาพร้อมกรอบนะคะ องค์นี้ มันๆเลยเห็นไหม พี่ๆเห็นไหมคะ นะคะอ่ะ มาพร้อมกรอบเลยนะคะ องค์นี้ นะ สวยๆค่ะ นะคะ อ่ะ นี่นะ ต่อมา องค์นี้ค่ะ เป็นลงรักปิดทองเก่าๆ แห้งๆเลย รักแห้งๆเลยนะคะ นี่ สวยๆนะคะ นี่ค่ะ พี่ดูรัก เห็นไหม แห้งๆร่อนๆเลยนะคะ นี่ ดูทองดูรักนี่รักกับทองนี้เป็นเนื้อเดียวกันเลยเห็นไหมคะ เนื้อหนึกๆเลยนะคะ สมเด็จมวลสารดีมากค่ะ สมเด็จองค์ที่2นะคะ500 บาทเหมือนกันค่ะ500 บาทรวมส่งนะคะ นะ นี่ค่ะ500 บาทรวมส่งเหมือนกันนะ อ่ะสมเด็จองค์ที่2ไปแล้วนะคะ ต่อมาองค์ที่3องค์ที่3เป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะมียันแบบนี้นะคะ เป็นหลวงของหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิม นี่ค่ะ เป็นของหลวงปู่ทิมนะ นี่ค่ะเนื้อเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้มีเขาเรียกอะไรจีวรเหรอคะ นะ ด้านหน้านะ ด้านหลัง มีตัวหนังสือหลวงปู่ทิมนะคะ นะ มียันค่ะ มียันด้านหลัง สวยๆนะคะ องค์นี้500 บาทรวมส่งเหมือนกันค่ะ500 บาทรวมส่งงดต่อรองทุกกรณีเลยนะ ต่อมาสมเด็จอีกองค์หนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เก่าๆเลย อันนี้ไม่ใช่รักนะคะ ไม่ใช่รัก เห็นไหมคะ เหมือนราดำนะคะ เหมือนราดำ ที่ฝังแบบตามซอกตามหลุมพระนะคะ นี่ มีทั่วทั้งองค์เลยค่ะนะ มีเป็นลาดำนะคะนี่ สวยๆนะคะ 500 บาทรวมส่งเหมือนกันค่ะ ต่อมา อ่ะ อันนี้ลูกอมนะคะ ลูกอมเจ้าของเดิมเขาบอกว่า เป็นของหลวงพ่อพรหมนะคะ เจ้าของเขาบอกมาอย่างนั้นนะ เป็นของหลวงพ่อพรหม นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ เนี่ย คาบๆแบบนี้นะคะ นี่ นะคะ ลูกอมหลวงพ่อพรหม500 บาทรวมส่งเหมือนเดิมค่ะนะ500 บาทรวมส่งเหมือนเดิม ต่อมาอันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ เนี่ย ทองเก่าๆ เป็นทองเก่าๆนะคะ นี่เห็นไหม มันฝังอยู่ในเนื้อเลยนะคะ ฝังอยู่ในเนื้อสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยนะ หลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ นี่ เป็นแบบนี้นะ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้ค่ะ นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะ สวยๆค่ะ อ่ะ500 บาทรวมส่งนะคะ แล้วต่อมาน้องได้นางพญามา3 องค์ ได้นางพญามา3 องค์ นะ เป็นแบบนี้นะ อ่ะ3 องค์ องค์เริ่มจากองค์ที่1นะคะ นี่ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะ รอยตัดดีมาก นี่ค่ะ รอยตัดดีมาก น้องส่องให้ดูเนื้อนะเนี่ย เห็นแร่ดอกมะขามพี่ๆเห็นไหมแดงๆเนี่ยนะคะ อันนี้เนื้อคือเก่าเลยนะคะนี่มีเม็ดแร่นะคะ เม็ดแร่ เม็ดแร่สวยๆนะคะ แล้วก็การตัดต่อคือดีมากค่ะนี่นะ ด้านหลังมีปิ้นนิดนึงนะนี่เห็นไหมนะคะ องค์แรกผ่านไปแล้วนะ นางพญาองค์ที่1 500 บาทค่ะ รวมส่งเหมือนเดิมนะคะ500 บาทรวมส่งเหมือนเดิมต่อมานางพญาองค์ที่2ค่ะ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะ รอยตัดสวยนะคะ แล้วก็มันๆนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ เนื้อเก่าๆนี่ค่ะ มีเม็ดแร่ เม็ดแร่เยอะมากองค์นี้นะคะ เม็ดแร่เยอะมาก แล้วก็มีแร่ดอกมะขามปะปลายนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ ต่อมานางพญาองค์ที่3องค์เล็กๆนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะ นางพญาองค์ที่3นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ มีเม็ดแร่สวยๆนะคะ เม็ดแร่สวยๆเลย มันๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ มันๆเลยนะคะ ต่อมาเม็ดขนุนค่ะ ได้มาองค์เดียวเม็ดขนุน นี่นะ เป็นแบบนี้ค่ะ เม็ดขนุนนะคะ นี่ค่ะ มันๆเลยนะคะ สวยๆมันๆเห็นไหม นี่ค่ะ ตามนี้เลยนะ ได้พระตรงปกทุกองค์นะคะ ได้พระตรงปกทุกองค์นะคะ ต่อมาอันนี้ค่ะ เป็นเขี้ยวนะคะ องค์นี้เป็นเขี้ยว เลี่ยมเก่ามาก เก่ามากๆนะคะอ่ะดู นี่นะคะ เป็นเขี้ยวค่ะ นะ เป็นเขี้ยว เป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เขี้ยวเสือ เป็นเขี้ยวนะคะ เป็นเขี้ยว นี่ค่ะ แกะเสือนะคะ นี่ นี่นะคะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่งงดต่อรองทุกกรณีเลยนะคะ ต่อไปหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินวันนี้ได้มาองค์หนึ่งนะคะ หลวงพ่อเงิน นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ พิมพ์อะไรน้องไม่ทราบนะคะ นี่ค่ะ สวยๆนะคะ นี่ข้างๆสวยๆนะคะ นี่ค่ะ ต่อมาพระพุทธ พระพุทธหรือเปล่าไม่แน่ใจจำไม่ได้นะคะอ๋ออันนี้ค่ะพระซ่อนหา พระซ่อนหานะคะพระซ่อนหาเนื้อเมฆพัดนะคะ เขียวๆพระซ่อนหาเนื้อเมฆพัดเขียวๆเลยนะคะ นี่ค่ะ จำพระไม่ค่อยได้ค่ะนะ <laughs> ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะ จำชื่อไม่ค่อยได้ เป็นเนื้อเมฆพัดค่ะ เขียวๆเลยนะคะ ต่อมาเจ้าสัวเจ้าสัวได้มาองค์หนึ่งค่ะเป็นแบบนี้ไม่มีห่วงนะคะเจ้าสัวไม่มีห่วง เก่าๆเลยค่ะเก่าๆ นี่ค่ะผิวแดงๆเก่าๆแบบนี้เลยนะ นี่นะคะสวยๆนะคะนี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้ไม่มีรอยจานค่ะพี่ไม่มีรอยจาน ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่งต่อมาเหรียญอันนี้นะคะเหรียญพระพุทธหรือเปล่าไม่แน่ใจนะถ้าจำไม่ผิดเหรียญพระพุทธนะคะ นี่ค่ะ <coughs> เป็นแบบนี้นะคะ อ๋อหลวงพ่อเพชรค่ะหลวงพ่อเพชร เหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะเป็นแบบนี้เลยนะปี72 2472นะคะปี2472สวยๆค่ะนี่ หลวงพ่อเพชรสวยๆเลยนะคะปี2472ดูขอบค่ะขอบเป็นแบบนี้นะ ดูหูค่ะ หูเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ500 บาทเนี่ย ชุดเนี้ยองค์ละ500 บาทนะคะ องค์ละ500 บาทรวมส่งทุกองค์นะคะนะงดต่อรองทุกกรณีนะคะแล้วน้องมีสีสวยเด็ดๆอ่ะอันนี้เอาแอบก่อนนะคะเอาแอบก่อน มีสีสวยเด็ดๆ ได้มาอยู่3องค์3องค์เนี้ย3องค์นี้เลยเนี่ยได้มา เนี่ย อันเนี้ยน้องเอาองค์ละ800ค่ะ800รวมส่งนะ800รวมส่งค่ะนะเฉพาะ3องค์นี้นะคะ3องค์นี้800รวมส่งมา เริ่มจาก ลงยาก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ ลงยานะคะ เป็นแบบนี้เป็นเลี่ยมค่ะ เลี่ยมลงยาค่ะ หลวงพ่อลุ่งนะคะ หลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อลุ่งนะคะ ลงยา พระเก่าๆเลยค่ะนี่ลงยาเก่าๆเลยนะคะนี่นะคะ อ่ะ ดูขอบค่ะ ขอบเป็นแบบนี้นะ ขอบเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ หลวงพ่อลุ่งนะคะ ปี 2484นะคะ 2484นะคะ <coughs> เหรียญหลวงพ่อลุ่งลงยานะคะ ขอบเป็นแบบนี้นะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ @304bibew ตามนี้เลยนะคะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะ มีตัวแอดนำหน้าด้วย หรือสายด่วนเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรตามนี้เลยค่ะนะ 800 บาทค่ะ หลวงพ่อลุ่ง 800 บาทรวมส่งนะคะ งดต่อรองเนาะ ต่อมาอันนี้ มเหสวนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ มเหสวนนะคะ อ่ะ คือค่าแบบเก่าๆอ่ะ เป็นเนื้อชินอะไรน้องไม่ทราบนะ แต่ว่าเก่าๆเลย พี่ๆดูเองแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ คือคราบเก่าๆนะ สวยๆเลยนะคะ เนี่ย อีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่ง มันๆเลยค่ะนี่คราบ คราบสวยๆเลยค่ะนี่ มันๆเลยนะคะ ผิวมันๆเลย นี่ค่ะ อันนี้ขอบข้างนะคะ 800 บาทค่ะ 800 บาทรวมส่งนะคะ 800 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมาเลี่ยมเงินค่ะ เลี่ยมเงิน เลี่ยมจับเงินนะ หลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะ เป็นเลี่ยมเงินแบบนี้นะคะ พระอาจารย์ขันนะคะ พระอาจารย์ขัน หลวงพ่อขันนะคะ พระอาจารย์ขัน นี่ค่ะ ผิวเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเลี่ยมเงินนะคะ เลี่ยมเงิน เนี่ยดวงเงินเลยนะคะนี่ เลี่ยมเงินนะคะ เลี่ยมเงินเก่าๆเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ ยันด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ พระอาจารย์ขันเลี่ยมเงิน 800 บาทรวมส่งค่ะ 800 บาทรวมส่งนะ นี่ค่ะ 800 บาทรวมส่ง ต่อมาน้องได้มาพี่ๆท่านไหนที่ว่าชอบเขี้ยวงากะลาแกะนะ คือตัวเนี้ยแห้งๆเลย สวยๆ น้องเอาไปตัวเดียวเลย 1,500นะ นี่ค่ะ 1,500 1,500 บาทนะ รวมส่งค่ะ รวมส่งงดต่อรองนะคะ 1,500 บาทรวมส่งงดต่อรอง เป็นงาค่ะ เป็นงาแห้งๆเลยค่ะ นี่นะ เป็นแบบนี้นะคะ เอาเทียบจากกล้องนะคะ เทียบกับกล้องนะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ ประมาณกล้องค่ะ ประมาณกล้องนะคะ ประมาณกล้องส่องพระนะคะ นี่นะ ดูความหนา ดูความหนาประมาณนี้ค่ะ นี่ ความอ้วนสวยชัดเจนเลยนะคะ อ้วนสวยชัดเจนเลย เป็นงาค่ะ งาแห้งๆเลยนะ 1,500 บาทค่ะ องค์เดียวเลยรวมส่งนะ นี่ ดูศิลป์ค่ะ ดูวิจิตรศิลป์ของเขา นี่ค่ะ สวยๆนะคะ แล้วมันๆค่ะ นี่ค่ะ สวยๆมันๆเลยนะคะ ดูท้องค่ะ ท้องนะ ทรงสวยหุ่นดีค่ะ ทรงสวยหุ่นดี นี่นะคะ เป็นงานะคะ งาแห้งๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูวิจิตรศิลป์เขี้ยวนะคะ นี่ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ ท้องเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วมียันต์ค่ะ ยันต์ เขียนยันต์นะคะ เขียนยันต์ อ่ะ 1,500 บาทนะคะ ตัวเดียวเลย 1,500 บาท รวมส่งแล้วนะคะ งดต่อรองเลย 1,500 บาทนะคะ EP นี้ EP ที่ 38 นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ @304bibew นะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้ 0834374753 นะคะ สแกน QR code ได้ตามนี้เลยค่ะนะ น้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วลูกค้าใหม่นะ ที่อุดหนุนกันเข้ามาเรื่อยๆเลย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว EP หน้าเจอกันใหม่นะคะ EP นี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ